สรุปประเด็นพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง ประเด็นดราม่า
ค่ะ ประเด็นดราม่าอย่างสาวพลอย
การ์ดงานแต่งพี่น้องค่ะ
เออการงานแต่งซอแอนกับบอสบอยเฮานี่ล่ะ
เออ เรื่องแนวนี้ก็เป็นดราม่าเนาะเออ
ส่ำนี้ก็เอามาเป็นดราม่าคนไทยมักดราม่าเขาว่า
ที่หนึ่งเขาว่า
มักกินมาม่า
อืม
ค่ะพี่น้อง
ที่หนึ่งอีหลี
ที่หนึ่งยืนหนึ่งเลย เรื่องนิดเดียวมันเป็นดราม่าดราม่ากับดราม่าเรื่องชื่อพ่อแม่บอก
อืม แม่นมันมีคอมเมนต์หนึ่ง อันแบบว่าซอแอนเพิ่นไปเชิญเนาะเพิ่นเชิญ
อืม
ไอ้การ์ดงานแต่งเพิ่นแบบว่ายังไงล่ะเออ
ทางโซเชียล
ใช่ใช่มีคอมเมนต์หนึ่งอะไปบอกว่า
อ่า
คือบ่มีชื่อพ่อแม่
แล้วคนก็ไปวิจารณ์ใต้คอมเมนต์เยอะมาก
เป็นหยังคือบ่มีชื่อพ่อแม่งานในการงานแต่งแต่ว่าการ์ดงานแต่งนี้นี่
เออ
อ่ะ นี่
นี่อันนี้เพิ่นไปเชิญนำสื่อต่างๆนำแบบ
อ่า
ส่งไปให้ผู้นั้นผู้นี้ทางโซเชียล
ใช่ มันเป็นการ์ด
เอาง่ายๆซะเป็นการที่แค่เพิ่นสื่อให้เห็นว่าเออข้อยสิแต่งมื้อนี้เด้อ
เออ
ข้อยสิจัดงานเวลานี้เวลานี้ธีมงานข้อยสีนั้นสีนี้
อืม อยู่ไสจั่งซั้นจั่งซี้
จัดอยู่ไสเออ อันนี้คือสื่อที่จะแสดงให้เห็นแต่ว่ามันจะมีอีกการหนึ่งใช่ไหมสาวพลอยที่
แต่ว่าอันนี้นี่มันเป็นแค่ออนไลน์เท่านั้นไม่ใช่เออ
เป็นแค่ในโลกออนไลน์พี่น้องบ่แม่นสำหรับเออบ่แม่นการ์ดผู้มีเกียรติหรือว่าการ์ดผู้ใหญ่
บ่แม่นการ์ดจริง คือจั่งข้อยเป็น FC เจ้าข้อยก็เชิญเจ้าว่าเออในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะพี่น้องคะ
เออ แม่นค่ะ มันจะได้กระทัดรัด
ใช่
เข้าใจง่ายไม่ต้องมามีอะไรมากมาย
อืม
เออ
แม่นและก็การ์ดจริง การ์ดจริงเป็นอย่างนี้
การ์ดจริงมีนี่การ์ดจริงค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องคะ
สีแดงข้างหน้าสีแดงข้างในเป็นสี
มีชื่อ แม่น สีเทาๆขาวๆเทาๆอืม
ขาวขาวเทาๆ ค่ะพี่น้อง มีอย่างในอันในการ์ดจริง
มีชื่อพ่อแม่ มีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
มันมีครบเหมือนกับ
การ์ดบ้านเฮานี่ล่ะเออ
แม่น คือการ์ดบ้านเรานี่แหละพี่น้องคะมีวันที่ มีสถานที่ มีเฮ็ดหยังแหน่ จักโมงจักโมง นี่แหละ
กำหนดการนั่นนี่
งานเช้างานแลง
แม่นค่ะธีมต่างๆ
แม่น
เพิ่นกำหนดไว้หมดแล้วค่ะพี่น้อง
แม่น
อันนี้ก็สำหรับอะไรการ์ดให้เชิญแขกผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติ การ์ดที่ใช้แจกมีเพียงแค่แบบเดียวก็คือแบบนี้
ใช่ ก็คือจั่งเราไปอั่น
แจกนำบ้านนำเออจั่งซี้พี่น้อง
นำบ้านเออนี่แหละค่ะ การ์ดนี่แหละ
แต่สิให้เอาการ์ดแบบนี้ไปนำแจก FC หมดประเทศก็บ่ไหวเด้อ
แม่น
โอ้ยเนาะเพิ่นก็ต้อง
ก็บ่ไหวคือกันเพิ่นก็เฮ็ดสองแบบเนาะ
เฮ็ดแบบนี้แบบ
อืม
มันจะได้กระทัดรัดเข้าใจง่ายว่า
ใช
เอ่อ เป็นการ์ดงานแต่งนะ
อืม
บัดนี้หมอลำสตอรี่ทางเพจก็สิขอขอบคุณทางเพจหมอลำสตอรี่ที่ออกมาอธิบาย
แม่น อธิบายได้เข้าใจอ่ะฉันสิเอาซ้ายมือเด้อ
ค่ะ อ่า
ซ้ายมือนี่ก็คือเป็นการ์ดทางการ อ่ะ
ค่ะ
ซ้ายมือนี่นะคะพี่น้องคะ
ค่ะ เป็นการทางการ
เพิ่นบอกว่า ซ้ายมือซึ่งจะมีชื่อพ่อแม่ครบถ้วน และมีกำหนดการเช้าเย็น พร้อมธีมในชุดแต่ละช่วง ซึ่งการ์ดที่จะแจกในนี้นี่มีหน้าหลังสีแดง แบบเป็นทางการถูกพิมพ์ออกมาเมื่อใช้แจกสำหรับแขกผู้ใหญ่ อ่ะ ข้างขวาเบิ่งเอา
สำหรับทางขวานะคะ พี่น้องก็เป็นกำหนดการที่ใช้เชิญแขกในส่วนของออนไลน์เท่านั้น
ใช่
ไม่ใช่การ์ดจริง แล้วก็สำหรับเชิญเพื่อนและแฟนคลับจึงเป็นแบบกึ่งทางการพี่น้อง แต่ก็จะพิมพ์ออกมาเพื่อให้แฟนคลับที่อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยก็คือ มันเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้มันบ่ยาวมันบ่ดูแบบวุ่นวายอะพี่น้องมันดูสั้นๆ
แม่นค่ะ สั้นๆ ได้ใจความ
สามารถเอาไปแบบผู้ใดอยากเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้
แม่น
พี่น้องนี่ค่ะ พี่น้องก็ เป็นการที่เพิ่นออกมาอธิบายถ้าหมอลำสตอรี่เพิ่นออกมาอธิบาย
แม่น เพิ่นไลฟ์สดมื้อวาน
บัดนี้เฮาสิมาเว้าความรู้สึกที่ว่า มันบ่เป็นตาดราม่า
แม่น
เพราะว่าแบบนี้พี่น้อง งานแต่งเพิ่นเนาะสาวพลอย ใครจะอยากมีดราม่าก่อนงานแต่งใช่ไหม
แม่น อีก 4วัน
อีกแค่4วันเอง
วันนี้วันที่26 27 28 29
3วัน 3-4วันเองพี่น้อง นี่จัดอยู่ แล้วก็จัดอยู่มหาลัยหออะไรหอประชุมกาญจนาภิเษกอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ ขอนแก่น
ซึ่งเป็นหอประชุมที่ใหญ่มาก
ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง
พี่น้องแล้ว ก่อนจะถึงวันแต่งแบบเนี้ย เอาง่ายๆดราม่าเออ่ะแบบแอนบอยเนี่ยเฮาก็เห็นมาหลายแล้วเนาะสาวพลอย
หลาย เพิ่นของคนน่ะก็ผ่านมาได้เนาะ
แม่นผ่านดราม่า
ผ่านอุปสรรคใช่
ซึ่งก็จะมาเป็นแบบจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง ขนาดสิแต่งงานกันยังมีดราม่าว่าแบบอยู่ด้วยกันเพราะเงินเพราะงาน
ใช่
บ่ได้ฮักกันอีหลี
ที่ว่าเพิ่นประกาศออกนะ สิพอ5 ปีบ่น้อว่าให้เขาเป็นไดยายเออ
นั่นแหละพี่น้อง นี่ล่ะแล้วใครจะอยากให้มีดราม่าก่อนวันสำคัญตนเอง
ใช่
เพิ่นก็อยากมีมงคลสมรสที่ เต็มไปด้วยความยินดี
ราบรื่นบ่มีอุปสรรคหยังเนาะ
ราบรื่นแม่น ควรแสดงความยินดีดีกว่าไหมที่จะมาแค่ดราม่าชื่อพ่อแม่
เรื่องแบบเรื่องแค่นี้เองอะนิดๆน้อยๆเองเพิ่นก็เอามาเป็นดราม่า
คันเว้าตามตรงอ่ะแม่นเพิ่นสิมีชื่อพ่อแม่บ่มีมันก็สิทธิ์ของเขาไหม
ใช่ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเพิ่นรับรู้แล้ว เพิ่นอันลูกไผ่เนาะลูกไผ่กับแม่ย่ากับอิหยังเพิ่นก็
เพิ่นอยากมีอันลูกไผ่มีลูกเขยเพิ่นก็รับรู้เพิ่นขอกัน
เออ แม่น
อาจจะบ่มาแสดงให้โซเชียลเห็นทุกอย่างก็เป็นได้
ค่ะ
เพิ่นก็รู้กันของเพิ่นบ่เคยเห็นการสากลติพี่น้องมันมีแต่ชื่อพ่อแม่น่ะ มันอยู่ที่สิทธิ์ส่วนบุคคลของเจ้าของงาน
แม่น
แต่นี่ของแอนบอยของซอแอนนะคะ กับบอสบอยใช่ว่าจะไม่มีมันมี
แต่ว่าเออ
แค่คนที่เห็นอะไปเห็นโพสต์กึ่งทางการไม่ใช่การที่เป็นทางการ
ใช่
นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็เฮาก็อยากให้มันมี
เรื่องแบบ
อยากให้มันมีแต่ความยินดีเข้ามา อยากให้มันมีแต่ความแบบไม่มีดราม่าเข้ามาได้ไหม
แม่น ใช
เพราะว่ามันจะถึงวันสำคัญของคนที่เรารักแล้วเราเป็น
่ ใช
FC เราก็คว
่อืม
รที่จะ แสดงความยินดีมากกว่า
แม่นกว่าสิมาเป็นดราม่าแนวนี้เนาะ
หรือ กว่าที่มาเป็นแบบนี้
อืม
หรือว่าคนที่มาเป็นดราม่าไม่ใช่ FC หรอ
อืม
หรือยังไงแค่ต้องการมาปั่นแค่ต้องการแบบ สร้างดราม่าอยู่ตลอดเวลาต้องการดราม่าตลอดเวลาอีหยังกะดราม่าดราม่า
แม่น ก็เขายังว่าไง อันคนไทยน่ะดราม่าที่หนึ่งดราม่าแบบว่าให้เขาจมให้เขาเฮ็ดให้เขาเสียหาย
ค่ะ เหยียบแล้วเหยียบให้เขาเสียหาย
เออนี่แหละโอ้
เฮาบ่เห็นนั่นเราไม่เห็นแอนบอยออกมาพูดใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึก
อืม
แค่เขาบ่อยากเอาประเด็นแบบนี้มาเว้า
ค่ะ
แต่ที่เฮาออกมาบอกนี่เฮาออกมาบอกในเชิงปกป้อง
แม่น
คนที่เฮาฮักคือกัน
อืม
เนี่ยสาวพลอยเนี่ยสาวคำพลอยกับสาวเนยนี่ก็บ่ได้ว่าบ่ฮักแอนบอยก็คือเป็น FC คือกัน
ใช่
พี่น้องก็ออกมาปกป้องเลยแหละโพสต์นี้ออกมาบอกปกป้องเลยว่า บ่ควรที่จะมีดราม่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
ใช่คือ มันไม่ได้อยากมีดราม่าดอกเอาคันมีคนมาว่าให้เจ้าจั่งซี้จะมักอยู่ติ
งานแต่ง งานแต่งเป็นงานที่แบบว่าหนึ่งชีวิตหนึ่งในชีวิตเออ
เออ ในชีวิตของคนเราเนี่ยมีหนึ่ง่ครั้งเป็นงานสำคัญเป็นงานที่
ใช อืม
ต้องการความ ราบรื่นต้องการความสุข
บ่แม่นว่าแต่ละปีมีหลายเทื่อมันบ่แม่นมัน
มันบ่แม่นพี่น้อง
ตลอดปีเลยตลอดชีวิตเลยเออ
ตลอดไปค่ะพี่น้อง กว่าเขาจะแบบจัดงานเพิ่นอุตส่าห์เลื่อนงานมาให้ FC เลยเด้พี่น้องจากปีหน้าเลยเนาะเพิ่นก็เลื่อนมาวันที่29นี่ก็คือทั้งหมั้นทั้งแต่งไปพร้อมกันเพิ่นเฮ็ดเพื่อ
เออ
FC ส่ำใดเป็นหยังหมู่เจ้าหมู่ FC ที่มีอคติอะ
อืม
ต้องมาล้มล้างแบบ ความสุขของเพิ่นแบบนี้มาแบบ เฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกบ่ดี
อืม
ขนาดเราเป็น FC เรายังรู้สึกไม่ดีเลยที่มีดราม่ากับคนที่เรารักเยอะแบบนี้
ใช่แต่อีโตนเพิ่นเนาะ
แต่เรื่องตัวเพิ่นพี่น้อง
แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีแต่ดราม่าอิหยังมาลุงตุงนังพี่น้อง
ค่ะพี่น้องเฮาเซาเว้าเรื่องซุมนี้เถาะแฮ่งเว้าไปแฮ่งสูนเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาก็นี่พี่น้องก็เป็นคำเชิญจากคุณแอนอรดีที่โพสต์ลง่ทางแอนอรดีนะคะ
ใช
ก็คือเป็น
เฟซบุ๊กส่วนตัวของซ้อแอนอืม
Facebook ส่วนตัวค่ะของซอแอนก็มาโพสต์ เชิญทุกคนนะคะว่าเพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding and Boy นะซี่
อื ม อืม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมงานแต่งของเราสองคน ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เรียนเชิญทุกท่าน
ค่ะ
ร่วมยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งของเราสองคน ในวันที่
อืม
29 เมษายนนี้ 2566 ณ หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วิทยาลัยขอนแก่น
และเพิ่นก็บอกว่า ต้องขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเอง และขอพื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยนะคะ
อ
ค่ะพี่น้องก็เป็นคำเชิญของเพิ่นแล้วก็เป็น
ื ม
รูปนะคะพรีเวดดิ้งนะคะที่
รูปคู่ อุ๊ยเธอเบิ่งเบิ่ง
น่ารักมากใส่สาวพ่อเพิ่นเบิ่งกันนะ
ชุดเจ้าสาวแหมพี่น้อง
ใส่แล้วคือนางฟ้าเลยพี่น้องก็สวยมาก
เบิ่งเอา
ออร่าแบบ
ก็คือเหมือนเป็นแบบกึ่งหมอลำกึ่งเจ้าสาวน่ะเป็นอะไรที่ไอ้ไหนมีอันนี้
เออค่ะพี่น้อง ก็ยังมีความเป็นแอนมีความเป็นแอนอยู่
หมองคอ แล้วก็มี หมองนี่สวยๆโอ้
อันนี้รูปท่านได้ปล่อยออกมาเหมือนพี่น้องเพิ่นไปถ่ายมานี่หลายรูปมากเฮาก็ถาเบิ่ง
แมนค่ะ
แล้วที่ลุ้นตอนนี้ก็คือลุ้นชุดเจ้าสาว
อุ้ยเจ้าบ่าวยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นชุด
ใช่
เห็นแต่อ่านพรีเวดดิ้งเพิ่นท่านได้เห็นชุดแบบ
แมนค่ะ
วันจริงอะพี่น้องว่าอยากไปเด้เนาะ ถ้าติดเรียนเนาะ
เขาสิมีโอกาสได้ไปบอ
วันที่ 29
อุ้ยแต่ว่าวันที่27นี้จะถึง
ทำไมอะ
บอสบอยกับซอแอนก็คือคณะหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
แอนอรดีแขกรับเชิญ ยูทาลี อันนี้ ต้องลุ้นว่าเขาสองคนสิไปบอ
ต้องลุ้นค่ะพี่น้องวันที่27นี้
แต่ว่านาคิดว่าน่าจะได้ไปนะ
มันบ่ไกลจากบ้านเฮาค่ะพี่น้องทาลี
แมนประมาณ 50 กว่าโล
แม่นค่ะเจอกันค่ะ
จะได้โอกาสเดี๋ยวเธอเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ไปขอถ่ายรูปกับสอกับบอสเนาะ
เจอได้ไปแม่นค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะตั้งแต่ติด่ตามมาเนี่ย
ใช
เพิ่นก็บ่ค่อยได้มาแสดงแถวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
โดนมาเทือเนาะก็ได้มีโอกาสก็ถ้าได้ไป ก็สิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังว่าเป็นจังใดว่าปัง
ตัวจริงปังเลิศแค่ไหน
แต่การแสดงความยินดีด้วยที่เขาบ่ได้ไปวัน
อาจจะบ่ได้ไปวันที่29นะคะแต่ว่าทีมงานเราอาจจะไปอยู่เดะ
อันเจ้าเก่า แมนก็เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะใช่
รอเบิ่งพี่น้อง ค่ะก็มาแสดงความยินดีแล้วก็ขอบอกตรงนี้ว่าเซาดราม่าเพิ่นสิแต่งแล้ว
แมน
เซาดราม่าซะ
เพิ่นจะมีครอบครัวแล้วเอานี่
เพิ่นสิมีครอบครัวเพิ่น
โลเล็กโลเล็กโลเล็ก
เลิกเล็ก
โลเล็ก โลเล็กกระถา
เพิ่นสิมีลูกไผ่เพิ่นสิมีลูกเขยแล้วทางพ่อแม่เพิ่นบ่ต้องการดราม่าแบบนี้ดอก
ค่ะ
อีหลี เพิ่นต้องการแค่ความยินดีเท่านั้นค่ะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยเนาะในโพสต์นี้ในคลิปวิดีโอนี้ว่าขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นเนาะสาวพลอยเนาะแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขอย่าผ่านพ้นดราม่า
แมน ขอ ให้มีแบบเบบีเร็วๆนะคะ FC ยังเฮาเนาะก็ขอแบบ
แม่นค่ะ เฮาก็ลุ้นส่ำนี้ล่ะ FC อย่างเฮา
หาติดตาม
แม่นค่ะ
ขอให้วันงานนี้เป็นวันงานที่ราบรื่นเนาะเฮ็ดอิหยังไปกะ
ขอให้มีแต่ความราบรื่นความสุขความเจริญแล้วก็
ใช่
คือสิบ่มีดราม่าแล้วล่ะคนมาในงานแต่งคือสิเป็นพันพู้นล่ะพี่น้องโอ๊ยหลายกว่าพัน
บ่มีดอก ข้อยว่าหลายกว่าพัน เพราะว่า
แค่ FC ก็ไปแล้ว
FC นี่ก็หลายแล้วเทิงสิแบบว่าญาติพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติหลายๆท่าน
แขกผู้ สำหรับผู้ว่าก็สิไป อัน หลายคน
แต่หอประชุมน่ะมันใหญ่มากนะฉันไปเห็นมาน่ะอยู่ขอนแก่นน่ะ
อืม
มันจุคนได้เป็นหมื่นๆเลยนะ
นักศึกษาก็หลายเนาะ
แม่นนักศึกษามหาลัยขอนแก่นเนาะแม่นน้อยๆแล้วก็ถ้าเบิ่งว่า เอาง่ายๆคันเต็มหอประชุมนั่นน่ะตีไปเลยหมื่นอัปคนน่ะ
แต่ว่าเรื่องค่าสินสอดนี่เรา เดี๋ยว ถ้าได้ไป
สิสอนแม่นค่ะเราก็สามารถอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
พี่น้องค่ะนี่แหละมื้อนี้ก็มีข่าวของซอแอนกับบอสบอยเรื่องที่ว่าแบบว่าบ่ควรที่สิมาดราม่านะพี่น้อง
แม่นค่ะ ออกมาปกป้องเลยค่ะพี่น้องก็คือ
เออ เศร้า
เซา จังไดกะ
เศร้าอย่าหาเฮ็ดอะจั่งซี้แหละ
อย่าสอบหาเว้าหาเฮ็ดอย่าหาทำเออ
อืม
ค่ะพี่น้อง
เรื่องว่าเป็นเรื่องเนาะ
เรื่องบ่เป็นเรื่องค่ะสำหรับมื้อนี้เฮากะขอลาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง
มีข่าวมาหลองมาลำก็สิเว้าสู่พี่สู่น้องให้ฟังอีก
แม่นค่ะมาพบพ้อกันใหม่กับเฮาสองสาวสาวคำพลอยกับสาวเนยค่ะพี่น้อง
ค่ะ จั่งใดไปก่อนค่ะ